โอ้โห
สวัสดีครับ
โอ้โหเป็น Angel เหรอ
ครับ Angel แต่ว่าไม่มี wings
ไม่มีปีก
อืม
คุณครูไม่ให้ปีกมาเหรอ
ไม่ det kommer på mandag. Vi får på mandag.
อเล็กจะได้วันจันทร์อืมแต่เขาให้เสื้อมาก่อน
อือฮึ
อเล็กเขาให้เป็นเทวดาเหรอ จะเป็นงานโรงเรียนใช่ไหม
เทวดา เทวดาน้อย
เทวดาน้อย
บักยอง
<laughs> บักหยอง <laughs> เทวดาน้อยบักหยอง <laughs> มาใกล้ๆนี่เออเออเออ โอ้เออเทวดาใส่ชุดสีขาว
อือฮึ อือฮึ
ยังไม่ได้ปีกใช่ไหม หัวนี่ได้แล้ว หัวหยองแบบนี้แหละ เทวดานี่
อือฮึ
<laughs> โอ้เขาให้เป็นเทเอยเขาเขาให้เป็นแสดงเป็นเทวดาเหรอ
อือฮึ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยซานตาลูเซีย
ลาลูเซีย Jeg kan ikke på norsk lenger.
นะโอ้ โหเท่เลยเนาะ
Husker ikke. Mhm. Det var lenge siden jeg har vært med sånn.
เหรอ โอ้โห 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 โอ้
Det ser bra ut.
เขาเขาจะเต้นแบบนั้นเลยเหรอ เหรอ
Vi kan bare stå der.
เหรอ
Mhm.
แล้วก็มีปีกแล้วก็มีไอ้นี่บนหัวหรือ ป่ะ
Jeg vet ikke en
ริงโอเนอร์
ไม่รู้ den.
เหรอ
Mm.
โอ้เท่เลยเนาะเป็นงานโรงเรียนโอ้เขาให้คือให้เป็นเทวดาเนาะวะดิ
Mhm. เทวดา
<laughs> เทวดาบักหยองบ่
Mm. Det finns den også, det har sånn annen, det heter stjerngosse.
ค่ะ
Men det har sånn hatt sånn, men hun sier hun vil jeg skal være ny.
อ๋อคุณครู
Kong er bak, jeg kom,
คุณครู
kom crew, jeg
อยากให้ผม
เป็นเอ่อเทวดา
เป็นเทวดาน้อยแบบนี้ใช่ไหม
อือฮึ อือฮึ
อือฮึ โอ้โห
อือฮึ
โอ้โห เท่เลยนะ
อือฮึ
ทักทายทุกคน
ก่อน
อุ้ยหนาวมากวันนี้
อือหือเราอี
ดูพื้นเป็นน้ำแข็งหมดเลยเราไปไหนนะอเล็ก
อือหือ บายแกรมบี้ จะไปห้าง
จะไปห้าง
อือฮึ
ไปห้างวันนี้ Black Friday แต่เราไปค่ำหน่อยเพราะว่ารออเล็กโรงเรียนแล้วก็ เอ่ออีแม่กับเฮ็ดงานบ้านจังซี่นะจ๊ะเพิ่งแล้วตอน
อือฮึ
อ่านบ่ายๆจังซี่นะจ๊ะก็เลยถ่าอเล็กมาจากโรงเรียน
อือฮึ อืมวันนี้ผมมาสายเพราะว่าคุณครูพูดกับผม
นี่มาสายอ่ะ
อือฮึเพราะว่าคุณครู
มาโรงเรียน
พูดกับผม
มาโรงเรียนสายอ่ะ
อือฮึ
เพราะว่าอ่า อาจารย์ อาจารย์คุยน้ำอเล็กนะก็เลยสาย
อือฮึ
นั่นละ โอ้ยวันนี้ทำไมหนาว <laughs> หนาวมากนะเล็ก
Mhm.
แม่ลืมเอาถุงมือมา ไม่คิดว่ามันจะหนาวมาก เมื่อวานยังโอเคอยู่เลยอะ
Mhm.
โอเค เดี๋ยวไปดู Black Friday กันว่า มันมีอีหยังเนาะจ้ะ
อะไรเราก็จะได้อะไร
แมทธิว แมทธิวเพิ่นไปอันฟุตบอลจ้ะ
Mhm.
ฮันละมื้อนี้ก็
Mhm.
จิไปฮับเพิ่นละกะ ออกไปกินข้าวแลงเลยจ้ะฮันละนั่นเล็กนะโอ้ยดู ดูพื้นเป็นน้ำแข็ง <laughs> พื้นหญ้าเป็นน้ำแข็งหมดเลย
มาอีลู
เนาะ เอ้าไปทำไมตรงนั้นเหรอไปดูสิเอ้าไปดูเดี๋ยวแม่ถ่าย ดูพื้น <laughs> ตัวอะไรเล็ก ตัวนาคด้วยหน่อยคนเยอะมากทุกคน ไม่รู้จะได้อะไร
ไม่รู้
<laughs> ได้อะไร คนเยอะมากทุกคน คนเยอะคนเยอะวันนี้ จะเอาอะไรดีเล็ก
Jeg kan
ไม่มีอะไร เอ้า มาดูเฉยๆลูก ดูว่ามีอะไรให้เรา เอ่อ ให้เราช้อปปิ้งบ้าง สรุป ไม่มี
Nei. Min kompis skulle ha
สูง อยากได้บ่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
Mm.
เอ้ยอันนี้สวย นี่สวยดี สวยดี Kanske vid sidan bakom. Bak. Ingen står, var det den? Det här är uppe här. Här.
Vart?
Här.
Ni?
Mm. No, nej. Den ja.
Ja, det öppnar fram.
Mm. Ser dem.
ไม่เอา
จะเอาสองเลย
อันนี้ไหมอันนี้
เหมือนพ่อ
Det står dubbel friskor.
แล้ว
Det är den jag ska ha.
แล้วทำไมไอ้นี่มันเป็นแบบนี้
Nej, min öra.
จะเอาเออระอินนะสิลูก แล้วเอาออกอ่ะ อืม แล้วจะเอากี่อันนะสั่ง กี่อัน
เอาหนึ่ง
เอาหนึ่งเอง
Men den är så stor. Den är mer stor.
double เหรอ พ่อสั่งเลยพ่อกับอเล็กสั่ง
เดี๋ยวก่อน
เช็ดมือก่อนครับ
Dumma, fin vit idag. ขาวขาว Jag tar nu va? Jag vet inte vem det där.
Du får, du får, jag vet inte, jag bara drog fram brickan, du får kolla.
ล้างมือแล้วใช่ไหม เอาน้ำส้มให้แม่เลย น้ำส้มให้แม่
Jag tar färg.
หืม
Jag tar färg.
เป็นไร
Var de från skolan eller så? Fisk och står på den där, eller hur?
อันนี้ของใครของแม่เหรอ
Jag måste kolla.
Vart är min dubbel?
Ja, nej, här.
Är, är det där min dubbelfisk?
วางอ่ะ วาง
Men jag vill ta sån här då.
อ๋อ
Ja, det är det.
Och så är det lite. Och den är stor.
Nu hade jag det.
Sen får jag de här. Jag blir mamma.
อืมกินอะไรอ่ะ
Double.
อิ่มเหรอ
In.
อืม
Är det Maro? Jag hoppas det.
อืมแล้วแม่เป็นไก่ตาย
Vill du ha salt och peppar också eller?
เอาละ
Det var rätt söta pommes frites.
น่าเอาจริงๆแล้วทำไม
กุญแจแม่อยู่ไหน
Här jag har nyckeln.
ฮะ
Nyckeln?
นกกันคอย
Jag? Min?
อ่ะ